คุณผู้ชมครับไปที่อุดรธานีนะฮะมีกรณีของ หนุ่มเชียงใหม่นะฮะคือไปแต่งงานเป็นเขยที่อยู่ที่อุดร
ครับ
แล้วก็อยากให้ลูก3คนเนี่ยใช้นามสกุลตัวเองบ้างนะครับแต่ว่าพี่ชายเมียเนี่ยไม่ยอม ทะเลาะกันกลางวงเหล้าแล้วฮะสุดท้ายพี่ของเมียเนี่ยเอาตะขอฟันหัวนะ ตาย
จากการที่เรื่องนามสกุลนะ
ใช่เนี่ยนะครับคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับมีชาวบ้านเนี่ยนะฮะไปพบศพของนายแสงชัยหรือนายโอครับอายุ42ปี
มีโต้ว่า
นายโอเนี่ยนะฮะเป็นชาวอำเภอชัยปราการครับอยู่ที่เชียงใหม่ แกนอนเสียชีวิตอยู่นะครับข้างกำแพงบ้านหลังหนึ่งครับที่บ้านโคกสุวรรณอำเภอหนองหานที่อุดรธานี
มีดยังกี่นะ
สภาพของศพนั้นนอนหงายไม่สวมเสื้อนะฮะใส่กางเกงยีนสีดำข้างศพไปพบมีดตะขอยาว1 ฟุตตกอยู่นะครับ
มีดคอมั้ ถือฟันอยู่เมืองใดนะเกต
ทางแพทย์เวรตรวจชันสูตรเบื้องต้นก็พบว่าบาดแผลเนี่ยถูกฟันที่ศีรษะ1แผลใหญ่ แล้วก็ตามร่างกายก็มีร่องรอยบอบช้ำคุณผู้ชมครับ เชื่อว่าน่าจะถูกของแข็งเนี่ยทุบนะฮะแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า8ชั่วโมงส่วนในกระเป๋าเงินเนี่ยมีเงินสด1,000 กว่าบาทนะครับซึ่งเป็นเงินที่ได้จากการขายของมาครับ คือเรื่องนี้นะฮะนายอนุชาครับอายุ47ปีเป็นชาวบ้านที่มาเจอศพคนแรกบอกว่าประมาณสักตี 5ตนเองเนี่ยพาสุนัขออกไปฉี่ระหว่างเดินมาข้างกำแพงก็เห็นนายโอเนี่ยนอนอยู่
ประจำ
ตอนแรกคิดว่าโอเนี่ยเมานะฮะแต่พอไปดูใกล้ๆโอ้โหเขาบอกเขาตกใจแทบช็อกนะฮะเพราะนายโอนั้นตายแล้วนะฮะหลังจากนั้นครับเขาเลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจสภ.หนองหานให้มาตรวจสอบเขาไม่รู้หรอกครับว่ามันมีเรื่องทะเลาะอะไรยังไงตอนไหนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ยินเสียงนะฮะเอาลองฟังดูครับ
มีโต้ว่า มาแล้วเห็นศพอยู่นี่สิเลยบ่
เมียนนอนอยู่สิ
ตกใจบ่ตอนนั้น
มันก็ตกใจเนาะเรียกว่ามันนอนอยู่ซื้อเลยเอิ้น ญาติมาเบิ่งว่า มันเป็นหยังอะดอกมานอนเบิ่งมันมาเบิ่ง ก็เลยว่า
บ่ได้ยินเสียงตีกันอย่างนี้บ่
โอ้ยเขานอนเขาห้องแอร์กันแล้วเนาะ
อืม
มิดเลย
อืมปกติเราก็กินเหล้าน้ำกันเลย
เขาก็กินเก่ากับลุงเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
ทีนี้พ่อตาของผู้ตายครับชื่อว่าบุญมีอายุ78ปีเนี่ยนะฮะบอกว่าลูกเขยกับลูกสาวเนี่ยมีลูกด้วยกัน3คนนะเป็นผู้ชาย2ผู้หญิง1ซึ่งลูกสาวของตนเองเนี่ยไปทำงานอยู่ที่พัทยาครับแล้วหลาน3คนเนี่ยอยู่กับลูกเขยที่บ้านหลังนี้นะฮะปรากฏว่า คือทางฝั่งของ ลูกชายของตนนะก็คือสมศักดิ์กับกบหรือกบนะฮะอายุ48ปีเนี่ยไม่มีลูกมีเมีย แต่ตอนนี้เนี่ยหลานไปเที่ยวพัทยากับแม่ช่วงปิดเทอมนะครับ ลูกเขยเนี่ยเลยไปอยู่กับลูกชายแค่2คน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่เมื่อคืนเนี่ยเห็นว่าทะเลาะกันเรื่องลูกเขยอยากให้ลูก3คนเปลี่ยนไปใช้นามสกุลตัวเองแต่ไม่รู้ว่าคุยกันแบบไหนนะฮะสุดท้ายเกิดฆ่ากันตายสงสารลูกเขยมากครับเพราะเขาขยันเร่ขายขนมเครปนะครับแล้วก็ยังดูแลลูกถึง3คนด้วยเอาลองฟังหน่อยฮะ
ผิดกันเรื่องนามสกุลหรือยังไงได้ตาหูบ่
ก็สิแม่นตัวนี้จังไดแล้วบ่รู้จัก
อืม
ก็มาบ่ได้ไปไสนี่
ครับ
กินข้าวแล้วก็เขานอนทันที
เออไอ้เขยลุงมีเรื่องกันเรื่อยบ่
แม่นบ่ได้อยู่คนละบ่อนเนาะ
อืม ก็บ่ฮู้เนาะก็ไม่ฮู้ว่า
เนี่ย
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ คือเรื่องของเรื่องฮะถ้าเกิดเราจะพูดกันแบบภาษาชาวบ้านแล้วฮะก็คือทางผู้ตายเองเนี่ยอยู่กับทางฝั่งของ พี่ชายของเมีย
พี่เขย
พี่เขยเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ตัวคนฆ่าเนี่ยอยากจะให้เด็กเนี่ยเปลี่ยนนามสกุลไปใช้นามสกุลเขา
คือเหมือนกับแต่งงานกันมาอยู่สักพักแล้วเนี่ยนะฮะแล้วตอนแรกเนี่ยลูก3คนใช้นามสกุลฝั่งบ้านภรรยา
ใช่ไหม
เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเมานะเนี่ยอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าตัวพ่อเนี่ยขอได้ไหม ให้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลของตัวพ่อบ้าง พี่เขยเนี่ยเหมือนไม่ยอมประมาณนั้น นี่แหละฮะ
เนี่ยก็เลยสังหารซะ
ใช่ครับ
งงเหมือนกันนะอันนี้ งงนะอ่ะโอเคแกนอ่านที่
ครับ ในขณะที่
พี่เมียใช่ไหม พี่เมีย
พี่เมียนี่
พี่ของเมียเมื่อกี้แต่ที่บอกก็คืออย่างนี้ <laughs> งงเหมือนกันเดี๋ยวเอาใหม่นะ คือเรื่องของเรื่องนี่คุณผู้ชมนะฮะคือ ผู้ชายเนี่ยนะฮะเขามีเมีย
ครับ
นะผู้ชายเนี่ยมีลูก3คนนะเมียไปทำงานอยู่พัทยา
ครับ
ทีเนี้ยตัวผู้ชายคนนี้ก็เลี้ยงลูก3คนอยู่กับทางพี่ของเมีย
ครับ
เสร็จปรากฏวันหนึ่งเนี่ย พี่ของเมียเนี่ยอยากจะให้เด็กๆ3คนเนี่ย ใช่ไหมไปใช้นามสกุลของเขาถูกไหม เนี่ย
ครับ
เข้าใจไหมแกน
ยังไม่เข้าใจ
งงไหม คือตอนนี้งงกับพี่เขยพี่เมียใช่ไหมที่เขาเขียนมาใช่ไหม
ใช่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 
ไม่เป็นไรการอ่านไปก่อนเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังอีกทีอ่ะ
อ่ะโอเค คือทางฝั่งญาตินะฮะ ของเมียคนตายเนี่ยบอกว่าเมียคนตายเขาเตรียมพาลูก3คนกลับมาส่งเรียนหนังสือวันนี้อยู่แล้วนะครับแต่ก็มาเกิดเรื่องซะก่อนตอนนี้เมียรู้ข่าวแล้วก็ช็อกร้องไห้เสียใจนะครับคือต่อมาชุดสืบสวนสภ.หนองหานได้ตามจับตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับแต่ว่าเป็นพี่ชายของเมียในโอที่อยู่บ้านเดียวกันตำรวจเนี่ยไปตามเจอขณะหลบหนีครับนอนอยู่ที่กระท่อมท้ายนาท้ายหมู่บ้าน เจ้าตัวรับสารภาพบอกว่าฆ่าน้องเขยจริงหลังจากเมื่อคืนนี้เนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่หน้าบ้านด้วยกันครับจู่ๆคนตายก็โวยบอกว่าอยากให้ลูก3คนเปลี่ยนมาใช้นามสกุลตัวเองบ้างตนก็บอกว่าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยแต่ว่าผู้ตายเหมือนไม่พอใจแล้วก็เดินไปหลังบ้านครับถือตะขอเนี่ยมากวัดแกว่งจะมาทำร้ายก็เลยตัดสินใจแย่งมีดจนเกิดชุลมุนขึ้นครับจากนั้นก็ใช้ทั้งมีดทั้งไม้เนี่ยกระหน่ำตีน้องเขยไม่ยั้งจนเขาเนี่ยวิ่งหนีออกไปจากบ้านแล้วก็ล้มลงข้างกำแพงก็เอามีดตะขอเนี่ยตามไปฟันศีรษะหลังจากก่อเหตุก็ตกใจครับก็เลยรีบหนีไปที่กระท่อมนะฮะที่อยู่ท้ายหมู่บ้านฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยครับ
จุดนี้เนาะจุดแรกเนาะ แยกตรงนี้เนาะ
นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ผมนึกว่าจะไปเยี่ยว
แล้วไงต่อ
แต่ถือมีดมา แต่พอจะเอาไงกับผมที่กลุ่มแต่กินเหล้าเวลาแกกินเหล้าจะเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วไงต่อเราเขาเอามีดมาฟันเราเหรอเนี่ย
ครับเขาจะผมก็เลย คว้าแย่งมีดผมก็เลย คว้างไปอย่างนี้ครับ
ครั้งหนึ่ง
แล้วผมก็เดินไป
ตอนนั้นเขาก็นั่งอยู่นี่
ครับแกก็ถือไม้มันจะมีกองไม้อยู่ตรงเนี้ย
เอาไม้อะไรเอามาชี้หน่อย
ผมก็เดินไปแกก็ถือไม้
เราเดินถึงไหนเดินถึงนี่
ผม
ล้มลงแล้วเราก็ทิ้งมีดตรงนี้เลยทิ้งมีดแล้วเดินหนีไปไหนเดินไปข้างนอกเลย
นึกว่าเขาเมาผมก็ไม่รู้ผมก็
แล้วก็ไปนาเลยเหรอแล้วทำไมถึงไปนาเพราะว่าอะไร
ตกใจ
เห็นคนเยอะตกใจก็ไปนาเลย
เห็น
เดินไปหรือขับรถไป
เดินไปครับ
เดินไปนาโอเค
อืม
โอเคเข้าใจแล้วนะฮะทำความเข้าใจใหม่คุณผู้ชม
ครับ
คืออย่างนี้อธิบายกันใหม่นะพอดีเขาเขียนมาแล้วมันงง
ครับ
อธิบายง่ายๆนะครับคนตายเนี่ยนะครับแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีลูกด้วยกัน3คน
ครับ
นะฮะเมียเนี่ยไปทำงานอยู่พัทยาส่วนตัวผัวเนี่ยก็ดูแลลูก3คน พร้อมกับทางพี่ชายของเมีย
อืม
เข้าใจไหมฮะอยู่กับพี่ชายของเมียปรากฏ
ครับ
เด็กๆ3คนเนี่ยนะฮะคือใช้นามสกุลของผู้เป็นแม่
อ่า
ไม่ได้ใช้นามสกุลของผู้เป็นพ่อ
ครับ
ทีเนี้ยนั่งกินเหล้ากันอยู่ระหว่างกบกับโอ เห็นไหมฮะเนี่ยกบกับโอนั่งกันอยู่หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งของโอเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยก็มันเป็นลูกกูนี่หว่า
ครับ
อย่าให้เป็นนามสกุลเป็นลูกบ้างดิเป็นนามสกุลเมียเป็นนามสกุลของมึงได้ยังไง
อ่า
ต้องเป็นนามสกุลของกูนี่
ครับ
กูเป็นพ่อเพราะฉะนั้นต้องลูกต้องเป็นนามสกุลกู
อืม
ปรากฏพี่เมียบอกเอ้ยก็ในเมื่อเขากูเป็นคนเลี้ยงมาแล้วตัวน้องสาวกูเนี่ยก็ให้ใช้นามสกุลของตัวน้องสาวกูมานานแล้ว
อ่า
จะไปย้ายได้ยังไงโอ้ไม่ยอม
ครับ
ก็เลยทะเลาะกัน กบก็เลยเอาเคียวเนี่ยฟันซะ
ฟันตายนะฮะ
ตายเลย
นี่นะฮะ
นี่เรื่องประมาณแบบนี้
แต่พอไปจับกบได้เนี่ยนะฮะหมายถึงคนชื่อจุกกบเนี่ยนะครับกบบอกอีกแบบหนึ่งกบบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโอ๋บอกไปแล้วว่าอยากให้มาใช้นามสกุลตัวเองบ้างตอนนั้นเนี่ย กบบอกว่าจริงๆก็อยากใช้ก็ใช้ไปเลยแต่เหมือนกับโอ๋ไม่พอใจ แล้วไปไปมามาไปหยิบมีดตะขอมาจากหลังบ้านกวัดแกว่งไปไปมาตัวเองเลยเข้าไปห้ามสุดท้ายไปไปมามาเนี่ยกลายเป็นว่า กบก็เลยไปฟันโอ๋ตาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าใครพูดจริง
ก็ประมาณนี้นะ
อ่ะ โอเค
งงไปหมดเลย ฮะ งงสับสนไปหมดเลย